สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านลงครัวนะคะ มานำเสนอแกงไก่ใส่ฟักเขียวนะคะ ใส่วุ้นเส้น หรือว่าเส้นแกงร้อนบ้านเราเนาะ ส่วนประกอบก็จะมีวุ้นเส้นนะคะ ตามมังกรคู่ มีต้นหอมผักชีสำหรับโรยหน้าตอนสุดท้ายเนาะ ก็มีฟัก วันนี้เราได้ฟักอ่อนนะคะ ปกติเราจะใช้เป็นฟักแก่เนาะ แล้วก็จะมีไก่ค่ะ ไก่เราเป็นสะโพกเนาะ เราเอาแต่เนื้อ ส่วนเครื่องแกงนะคะ ก็จะมีพริกแห้ง กระเทียม หอมแดง แล้วก็กะปิค่ะ ส่วนพริกแกงนะคะ ก็จะทำเหมือนพวกพริกแกงแกงขนุน ทางเหนือจะมีแค่นี้นะคะ เครื่องแกง เดี๋ยวเรามาทำวัตถุดิบกันเนาะ ค่ะ ต่อไปเรามาตำพริกแกงกันดีกว่านะคะ พริกแกงของเราก็ใส่ทั้งหมดลงในครกเลย แล้วก็โขลกให้ละเอียดนะคะ สำหรับวุ้นเส้นนะคะ เราเอามาแช่น้ำเนาะ แล้วก็ตัดเป็นท่อนๆ ตัดกลางก็ได้ค่ะ วันนี้เราทำไม่เยอะนะคะ เราทำแค่มื้อเดียว เพราะว่าแกงวุ้นเส้นหรือว่าแกงเส้น แกงเส้นร้อนเนี่ย เราจะกินแค่มื้อเดียวไม่งั้นมันจะอืดเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเอากรรไกรมาตัด ตัด ตัดครึ่งเลยนะคะ ตอนนี้วัตถุดิบเราพร้อมแล้วนะคะ หั่นทั้งหมดแล้วเนาะ ทั้งฟักไก่แล้วก็วุ้นเส้นเราก็ตัดนะคะ แล้วก็มีพริกแกง ส่วนเครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปรุงในกระทะ เราเริ่มไปทำกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นการผัดพริกแกงกับไก่นะคะ ผัดให้ไก่พอสุก เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำกันค่ะ ไก่เริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่น้ำ ใส่น้ำลงไป โอเคค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะคะ ต่อไปนะคะ น้ำเดือดเราก็จะใส่ฟักลงไป ตอนนี้เราจะปรุงเลยนะคะ เครื่องปรุงก็ชูรสนิดหน่อยค่ะ ผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลานะคะ เดี๋ยวรอให้ฟักสุกนะคะ เราจะมาใส่เส้นแกงร้อนกัน วุ้นเส้น ยัง เลยนะ ตอนนี้ฟักเราสุกแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่วุ้นเส้นหรือเส้นแกงร้อนลงไป เอาละค่ะ พอให้เส้นสุกแล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชีค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ หน้าตาน่าทานอยู่เด้อ
นี่เป็น แกงฟักใส่เส้น ไก่นะครับ ก็อันนี้เป็นผลงานของแม่บ้านนะครับ ทำแล้วน่าทานน่าอร่อย นะทุกท่านสามารถทำทานกันได้ที่บ้านครับง่ายๆนะง่ายๆไม่ยากและเป็นรสชาติอาหารที่ หลายๆคนอาจจะติดใจนะครับ ก็สามารถทำทานกันได้เลยนะครับ เป็น เมนูอีกเมนูหนึ่งที่พ่อบ้านลงครัว ได้สรรหามาให้กับผู้ที่ ต้องการ ทำอาหารหลากหลายนะครับ เมนูหลากหลายนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สามารถทำกินกันได้นะครับ สวัสดีครับ